KrungsriPlearnเพลินเรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องชีวิตคิดให้ง่ายพอดแคสต์เรื่องราวชีวิตของผู้คนหลากหลาย แล้วคุณจะพบว่าการใช้ชีวิตง่ายกว่าที่คิด
สวัสดีครับผมปรีดีเฮงสดีกุลครับผม
สวัสดีค่ะ จูนจูนพัชชาพูนพิริยะค่ะ และคุณกำลังฟังเรื่องชีวิตคิดให้ง่ายพอดแคสต์ เคยสงสัยกันไหมคะว่า ต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรก่อนตัดสินใจแต่งงานบ้าง มาฟังคำตอบไปพร้อมกันได้ในตอนนี้เลยค่ะ เธอว่าการแต่งงานสำคัญกับเราสองคนยังไง
ก็สำคัญมากเรียกว่าเป็นเป็นหนึ่งใน mutual goal ของเราทั้งสองคน
อืม
เป็นแค่ไม่กี่สิ่งที่เราแชร์กันใช่ไหมไม่กี่สิ่งใช่ไหมหรือว่าเราแชร์กันเยอะกว่านั้น
<laughs> ก็ก็เป็นเรื่องหลักที่เราแชร์กันจริงๆเรื่องนี้ มันไม่เคยไม่เคยมองภาพต่างกันเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่ามีความฝันว่าอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยที่ที่สมบูรณ์แบบเลยเลยคิดว่าการแต่งงานสำคัญครับสำหรับผม
อืมในเรื่องนี้ อืม อืม เหมือนปรีดีจะมองในมุมความแบบ sustainable เยอะ
ใช่ความยั่งยืนความแบบมองระยะยาวว่าแบบ
ความยั่งยืน อืม ของแบบทั้งทั้งในตัวเองและการลงทุนกับแบบครอบครัวตัวเองทุกอย่างอะเออเหมือนปรีดีจะเป็นคนแบบวางแผนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องแต่งงานเราก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่เราโกเดียวกันอยู่แล้วส่วนจูนก็คือ <laughs> คนที่ให้ความสำคัญในครอบครัวมากคือเราเหมือนเป็นจูนเหมือนเป็นคนแบบโกโกตั้งแต่เด็กก็คือมองว่าต้องแต่งงานแน่ๆงานแต่งงานนี่คือความฝันแบบคอลลาจรูปแปะๆในสมุดแบบเขียนภาพตัวเองใส่ชุดแบบนั้นแบบนี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอแบบโตมาเรื่อยๆเรายิ่งเป็นคนสนิทกับครอบครัวด้วยแหละเพราะฉะนั้นการการที่เราจะมีภาพในหัวว่าเราจะมีครอบครัวต่อได้ได้แต่งงานซึ่งจะนำไปสู่การมีครอบครัวต่อมันเลยเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญมากเป็นเป็น life goal จริงๆค่ะอืมงั้นอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เธอคิดว่าต้องแต่งงานกันแล้ว
โอ้โหถามกันอย่างนี้เลย
ถ้าย้อนไปตั้งแต่คบกันแรกๆก็แบบ
ก
ก็รู้อ่ะ
็ ก็รู้กันอยู่แล้วเหมือนเป็นสิ่งที่เราโชว์ upfront ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะว่าแบบเฮ้ยตอนถ้าถ้าเราจะคบกันเป้าหมายมันคืออะไรแบบจุดสุดท้ายมันคืออะไรมันคือ
อืม อืม
ต้องแต่งงานมาอยู่ด้วยกันนะอย่างเงี้ยโอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนตอนที่เราคบกันใหม่ๆก็คือผมก็อ่ามองหาความสัมพันธ์ระยะยาวแล้วไม่ได้ไม่ได้แบบ
อืม เที่ยวมาเยอะแล้ว
อิ่มตัวแล้วอิ่มตัวแล้วอย่างนี้ดีกว่าอ่าครับผม
เอออิ่มตัวแล้ว มันก็ถึงจุดวัยที่เราแบบ นิดนึงอ่ะเออเราก็เห็นภาพอนาคตเรานิดนึงแล้วเราก็กล้าพูดกันอย่างเปิดเผยอะค่ะหมายถึงแบบคุยกันตั้งแต่คบกันแบบไม่กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็คุยแล้วอ่ะเออเรากล้าแชร์ความคิดเห็นเรื่องนี้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แต่เราเราค่อนข้างมั่นใจเนาะตอนที่ตกลงปรงใจกันเพราะว่าเราเห็นว่าทั้งสองคนเชื่อในสิ่งที่เรียกว่า
อืม
growth mindset คือสิ่งที่คิดว่าแบบเฮ้ยเราสองคนสามารถปรับหากันได้ตลอดเวลาเราสามารถ
อืม
เติบโตขึ้นได้ด้วยกันถึงแม้ตอนนี้มันจะไม่แมทช์กันแต่ว่าในอนาคตเราถ้าเรา work hard พอเราก็จะสามารถแบบแชร์ goal ด้วยกันได้อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมและจูนค่อนข้างมั่นใจที่จะทำให้ก้าวก้าวต่อไปในในในเรื่องการแต่งงานเนี่ยครับ
แล้วตอนเราเริ่มวางแผนแต่งงานเราเริ่มยังไงนะเราก็
หูอย่างแรกก็
พอรู้ว่าอ่ะดูฤกษ์เนาะใช่ไหม
ดูฤกษ์ดูฤกษ์เพราะว่า
แม่ปีดีไปดูฤกษ์
ใช่
<laughs> พอแม่ดูฤกษ์ปุ๊บเราก็เฮ้ยใกล้แล้วอะอะไรเงี้ยมีความแบบต้องเร็วๆนี้ละหมายถึงต้องเริ่มวางแผนจริงๆแล้วคือเรารู้อยู่แล้วว่าจะแต่งแต่ก็อาจจะยังไม่ได้มีวันเป๊ะๆพอมันมีวันมามันเหมือนเป็นเป็นเป็นตัว marker ที่บอกเราว่า
ใช่ครับเหมือนเป็นตัว set deadline ว่าแบบเฮ้ยงานเราต้องเริ่มแล้วนะเราต้องแบบทำขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่แล้ว
ต้องเริ่มแล้วเออ ใช่ ซึ่งตามตามตามสูตรเลยค่ะ การวางแผนงานแต่งงานที่ถ้าใครไป search ในเว็บก็จะเจอว่าต้องจองโรงแรมก่อนเนาะ
ความจริงนี่ก็ search ในเว็บมาเหมือนกัน
search <laughs> ในเว็บมาเหมือนกัน คือต้องจองโรงแรมก่อนเพราะมันก็เป็นมันเป็นเรื่องที่ต้อง concern มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย บางทีฤกษ์เรามันชอบไปตรงกับฤกษ์คนอื่น มันก็เป็นฤกษ์วันดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
หรือโรงแรมเราก็ไปตรงกับโรงแรมคนอื่นในฤกษ์เดียวกัน
เออใช่ในฤกษ์เดียวกันแบบมันก็ไม่ได้มี option แบบเอาจริงๆมันก็ชอบแบบมีคนชอบที่แบบเดียวกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ที่ไหนก็ต้องรีบจองโรงแรมก่อนอะไรเงี้ยค่ะการจัดงานในช่วงสถานการณ์แบบนี้สร้างความลำบากการจัดงานในช่วงสถานการณ์ตอนนี้เออสร้างความลำบากยังไงขนาดไหนให้เรา
สุดๆครับ เป็นความเครียดที่ไม่เคยแชร์ใครมาก่อน
อืมมัน
อืม
เหมือน plan มันสะดุดนิดนึงแหละเช่นเดียวกันกับทุก
หนึ่งอ่ะ ไม่นิดเลยครับผมบอกแบ่งเป็นสองส่วนเลยอ่ะรายรายรับรายรับเราหายไปเลยสามเดือน
<laughs> ค่ะ อืม
เพราะว่าอย่างเอส
ถูก
เอ็ม อี ที่ผมกับจูนทำอยู่ก็คือเกี่ยวกับอ่าอุปโภคบริโภคพื้นฐานเลยซึ่งแน่นอนกระทบโดยตรงแล้วก็รายจ่ายที่อาจจะมากขึ้นถ้าในในในเรื่องของการจัดงานแล้วก็ในเรื่องของการควบคุมแขกเนี่ยถึงแม้งานจะเล็กลงแต่ก็อ่าทำให้เราต้องมา
อืม โดยตรง
concern มากขึ้นว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่ต้องเตรียมถ้าในสถานการณ์นี้เป็นอะไรหนึ่งสองสามสี่อะครับ
อืมใช่แล้วก็เออเราว่าเป็นห่วงเรื่องจำนวนแขกอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
อืมเราลดจำนวนแขกลงเยอะเลยแล้วก็อย่างเพื่อนชาวต่างชาติอะไรอย่างงี้ก็คืออดบินมาเพราะว่าแน่นอนมันคงยังบินกันไม่ได้
ใช่ ใช่ อืมก็ก็ต้องมีการแบบปรับปรับเปลี่ยนตรงนั้นนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นเลวร้ายก็ยังถือว่าทุกอย่างจัดการได้อยู่อืม
ครับผม
และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องชีวิตคิดให้ง่ายพอดแคสต์จากจูนจูน พัชชาพูนพิริยะและยังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจติดตามกันได้ใน KrungsriPlearnเพลินPodcast ค่ะแล้วคุณจะรู้ว่าเรื่องเงินเรื่องง่ายฟังได้เพลินๆ